มา อามพรนางคานิ่งสู้ ผัวแพ้แต่ชาติก่อน แม่นางเอ้ยแม่นสินั่งหรือนอนคิดคะนิ่งแต่หน้าสู่ผู้เคยสอนตั้งแต่หลัง แม่นสิยังหรือบ่นอผัวนางแต่ชาติก่อน ผัวนางเอ้ยหรือเจ้าเอาไม่สอนนอนจริงกำผู้ใด เดี๋ยวนี้จิตใจคอยเอพังยังบ่อยู่ คันบ่เห็นหน้าสู่อำพรลากะส่วนตาย ใช่อยู่ในโลกนี้บ่คิดว่าเสียเอาไผ ขอหักผัวคนเดียวแม่นบ่เอาไผ ได้ จงคิดเห็นใจคอย คำแรงมานอนคอยคิดอยากพอแต่ผัวเก่า เงาในสวงห่วงแต่อาย ย่านตายทิม อีกบ่นาน